ครับสวัสดีครับนะวันนี้มียาริสเข้าใหม่ครับนะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูครับนะ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตครับนะปี สองพันยี่สิบ ครับนะเลขไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นครับกับราคาโคตรถูกครับนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับราคาไม่ข้ามสี่แสนครับได้หน้าตัวนี้เลยครับนะสีนี้นึกว่าจะขายไม่ดีครับนะสุดท้ายแล้วรับเข้ามารัวๆครับนะขายดีมากสีสวยด้วยครับนะสีบรอนซ์เงินตัวนี้นะครับบอกเลยว่าผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยครับนะผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน นะผมว่ากำลังพอดีครับนะได้ห้าประตูตัวนี้เลยนะครับนะสุดท้ายนี้ครับนะ ใครอยากได้คันนี้ครับรีบติดต่อมาด่วนๆนะครับนะส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มี ยาริส hatchback ห้าประตูครับนะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ครับนะปี สองพันยี่สิบ ครับเลขไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นครับนะกับราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย ครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยผ่อนไม่ถึง เจ็ดพัน ต้องคันนี้เลยครับนะได้สีสวยด้วยนะครับนะสีบรอนซ์เมทัลลิกครับนะคันนี้เข้ามาใหม่ครับนะกับป้ายทะเบียน แปดสามห้าศูนย์ ครับนะด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะส่วนลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านพ้นอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะทั่วประเทศเลยนะครับมาครับนะชมด้านหน้าก่อนเลยครับนะโอ้โหนะเป็นไฟ แอล อี ดี ครับพร้อมกับตัว Daytime ครับนะแจ่มๆตัวนี้ครับได้หน้าตัวนี้ไปเลยครับนะราคาถูกด้วยนะครับนะป้ายทะเบียนสวยด้วยบอกเลยว่ายอดจัดนี้ได้แน่นอนนะครับนะด้านหน้าตัวกระจังครับเป็นสีดำเป็น no black ครับสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆตัวนี้ครับไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับคันนี้ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนเราคัดรถเกรด A มาให้ เอฟ ซี และลูกค้าอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องจัดไฟแนนซ์นะครับนะไม่ต้องห่วงครับประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมเหนือๆอยู่แล้วครับนะปล่อยมา สองถึงสามร้อย คันแล้วครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้แล้วก็ผมเนี่ยเซียนอยู่แล้วนะครับนะเคสไหนยากๆนะผมปั้นผ่านหมดนะครับนะเคสไหนไปไม่ได้ผมก็บอกไปไม่ได้แต่ผมก็จะบอกว่าในอนาคตควรทำยังไงถึงสามารถออกรถได้นะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าสุดยอดนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ฝากระโปรงครับนะ อ่านี่ครับนะตรงนี้ครับนะสันเหลี่ยมเห็นไหมครับนะคมๆเงาๆตัวนี้เลยแล้วก็ตัวแกบครับระหว่างกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอาแน่นอนล้อแม็กสีสวยครับนะปัดเงาครับนะสี two-tone จากโรงงานแล้วเรียบร้อยครับนะขอบสิบห้าตัวนี้ครับมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับนะหนึ่งแปดห้าครับนะทับหกสิบ อาร์ สิบห้านะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ จากจากที่ผมดูจากสภาพยางครับนะน่าจะเปลี่ยนให้ลูกค้าครับนะเปลี่ยนใหม่เลยครับนะไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะผมเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่ล้อเลยลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับนะแล้วก็ด้านข้างสีสวยสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้กระจกครับนะเป็นสีดำครับนะให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้น นะครับนะตัดกับสีบรอนซ์ครับนะถือว่าสวยนะครับด้านล่างนะตัวสเกิร์ตเป็นกาบนะครับนะสีดำตัดมาให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นอีกด้วยมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะพร้อมกับกระจกครับนะของแท้จากทางโตโยต้าครับโอ้โหไม่ใช่ว่าแตกที่ไหนแล้วเอามาใส่ก็ได้นะไม่จำเป็นนะครับนะ ส่วนมากลูกค้าที่มาซื้อกับผมนะก็แถวปริมณฑลเยอะนะครับนะแล้วก็ในกรุงเทพนี่เยอะเลยนะครับนะซื้อสดนี้ก็เยอะนะ เฉพาะถ้า สองสามร้อย คันนี้ที่ผมปล่อยไปเฉพาะยาริสนี่ก็ห้าสิบกว่าคันแล้วนะผมทำงานมา สองสาม ปีแล้วนะฮะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะซื้อสดนะเยอะมากนะครับลูกค้ามีตังนะแล้วก็กันชนด้านหลังครับนะ ตรงนี้ครับนะเป็นสเกิร์ตให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะสเกิร์ตจากโรงงานนะไม่ใช่ชุดแต่งนอกนะครับแล้วก็กันชนด้านหลังตัวแก็บครับนะไม่มีอ้านี่ครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน นะครับถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะล้อแม็กสวยทั้งสี่ล้อรอยปิดฟุตบาทแทบไม่มีเลยกล้องถอยมีให้แล้วนะกล้องถอยมีให้แล้วครับนะครบๆจบๆครับนะแล้วก็ด้านหลังครับนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มกว้างขวางแบบนี้ครับหัวน็อตคมกริบแน่นอน นะครับหัวน็อตนี่คมกริบแน่นอน อ่านะครับนะใครอยากได้ก็สามารถติดต่อหาผมด่วนๆนะครับ ถือว่าครบจบครับนะแล้วก็ได้ฟิล์มของ สาม เอ็ม ด้วยนะครับอุปกรณ์นะครับนะเติมลมอุปกรณ์ปะยางมีให้ครบปกติครับและที่สำคัญนะครับนะนี่ครับซีลทางมะพร้าวจากโรงงานอยู่ครบนะ อ่ามีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับนะอ่านะต้องมีอย่างนี้นะครับนะถ้าไม่มีมาแสดงว่าชนหนักมาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับรถที่นี่ครับรถเกรด A ครับนะแล้วก็ด้านข้างของยาริสตัวนี้ครับ เงินเดือนเงินเดือน หมื่นห้าพัน ซื้อได้นะ บอกเลยว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน ซื้อได้ครับนะติดต่อหาผมด่วนๆนะครับซื้อคนเดียวจบด้วยเพราะว่ารายได้เป็นสองเท่าของค่างวดผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน นะคันนี้ผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย แล้วก็รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับนะสวยๆแจ่มๆอยากได้ติดต่อมาด่วนๆนะครับอ่าก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคเนาะมา ที่สำคัญครับนะตัวนี้ครับนะด้านในโคตรสวยนะ แดชบอร์ดตรงประตูครับนะแจ่มๆตรงนี้ตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปแต่ด้านหน้าของเขาจะเป็น soft touch นะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไม่ใช่เบาะอ่าเบาะคู่หลังนะครับนะขออภัยเบาะคู่หลังเป็นเบาะหนังอย่างนี้ครับนะไล่ตะเข็บนะสีน้ำเงินอย่างนี้ครับ เบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวเปิดมาด้านในอย่างหอม นะเปิดมาด้านในอย่างหอมครับนะขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูแล้วกันนะครับ มานี่ครับกระดูกงูนะสีสวยครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสีนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับยางนี้เปิดมาเปิดอย่างยากเลยนะครับ อ่านะครับตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพแน่นอน นะครับถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะตัวคาน B นะครับนะบานพับครับนะไม่หักไม่งอหัวน็อตนี่คมกริบครับนะทั้งบนและล่างนะครับ แบบนี้เลยนะ ถือว่าสวยถือว่าครบถือว่าจบครับนะต้องคันนี้นะครับโอเค แล้วก็มาในส่วนของด้านหน้าครับนะไมกลิกแบบนี้เลยนะกล้องถอยโคตรชัดแล้วก็หน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะโคตรชัดนะกล้องถอยเขานะครับแดชบอร์ดสวยๆตัวนี้ ตัวนี้เป็น soft touch ครับไล่ตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้ครับ อ่ากระจกหน้าต่างออโต้ครับหน้าฝั่งคนขับครับ central lock มีมาให้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เบาะคู่หน้าใหญ่ๆครับไม่ขาดไม่ยุบตัวแบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction นะครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันครับนะว่าจะเป็นยังไงเนาะมา ในส่วนของคาน A นะครับหน้าบานพับครับหน้าไม่หักไม่งออยู่แล้วครับหัวน็อตคมกริบ นะครับใครอยากได้ติดต่อมาแล้วก็มีในส่วนของ auto run นะครับนะ auto start ครับเวลาจอดติดไฟแดงนานๆนะเครื่องก็จะดับลงครับนะเหยียบคันเร่งเครื่องก็จะสตาร์ทติดเองครับแล้วก็กันล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะก็แดชบอร์ดนี้ก็สวยๆ นะครับแดชบอร์ดนี้สวยๆครับนะจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีนะ นี่ครับนะสวยๆแจ่มๆหน้าจอสวยๆของแท้จากทางโตโยต้าเหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านในกันเนาะ มา ตรงนี้เป็นกุญแจแบบเสียบไขนะครับ กุญแจแบบเสียบไขเนาะแต่ใครอยากได้ keyless ครับนะสามารถไปทำที่ศูนย์โตโยต้าได้นะครับนะได้ของแท้ด้วย นะครับเขาก็จะให้กุญแจมาสองดอก โอ้โหนะเปิดมาเครื่องนี้อย่างแน่นนะครับ เลขไมล์แสดงที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับนะก็เป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตแบบนี้พร้อมกับหน้าจอของแท้ครับนะจากทางโตโยต้าแล้วเรียบร้อยครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้คือจบเลยนะแค่ Apple CarPlay นี้ได้คือว่าจบแล้วนะครับนะไม่มีอะไรต่อแล้วครับนะถือว่าล้ำสุดแล้วนะครับและที่สำคัญกระจกนี้เป็นอ่าไม่ใช่แอร์นี่เป็นระบบออโต้แล้วเรียบร้อยนะเปิดมาแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับลมแรงด้วยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับนะเป็นขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของ Toyota หรือรถเล็กอยู่แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเบรกมือขออนุญาตดึงให้ฟังครับ เสียงนี้แน่นๆนะครับด้านในนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะใส่ใส่วางของได้ตรงนี้ ดี ซี สองโวลต์มีมาให้นะครับแดชบอร์ดสวยๆด้านบนสภาพหลังคาครับรอยยันมหาอุดไม่มีนะครับไฟเปิดมาสว่างไสวครับ นี่นะ ตรงนี้ถือว่าจบถือว่าครบครับ นะ สวยมาก นะครับโอ้โหนะตรงนี้ผมทำความสะอาดให้นะครับนะมีกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะ นี่ถือว่าแจ่มถือว่าสวยนะ โอ้โห มารถเข้าใหม่ครับนะแอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งครับนะให้มาโคตรเยอะนะแต่ก่อนนี้แอร์แบ็กแค่หน้าคู่แค่นั้นนะแต่นี้เขาให้มาเจ็ดตำแหน่งแล้วนะถือว่าให้มาเยอะนะครับ โอเคเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับนะก็ใหม่กลิกแบบนี้เลยครับนะสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับนะ หนึ่งจุดสอง ลิตรครับนะเครื่องเบนซินนะครับนะบอกเลยว่าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอน เก้าสิบสอง แรงม้านะครับถือว่าประหยัดนะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันครับนะ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรครับนะติดหนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในประเทศไทยนะครับนะเฉพาะรถที่เป็นน้ำมันสันดาปล้วนนะผมแนะนำตัวยาริสคันนี้เลย นะครับนะขาด้านข้างนะครับนะโอ้โหนะสวยๆครับนะ สวยๆนะเสียงเครื่องยนต์นี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะจะได้ฟังเสียงกันครับนะว่าเดิมๆเขาเป็นยังไงนะเสียงนี้ไม่มีงองแงนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญครับนะคานด้านข้างครับนะสวยๆแบบนี้ครับ หัวน็อตนี้กริบๆครับ โอ้โหนะฝากระโปรงโคตรสวยครับนะสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้ นะครับนะไล่ขึ้นมาเลยครับ ตีตาโตโยต้ามานะฝากระโปรงแท้ครับนะและที่สำคัญครับนี่เลย โอ้โหนะสวยๆรอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีแบตเตอรี่ครับได้เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอสองปีครับแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับแต่สุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วครับนะฝากกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ